แล้วแล้วก็จะ รอลูกเรือนะคะ ลูกเรือตั้งเป็นตัวเลขกลมๆนะ กลมๆเลยคิดง่ายๆ กลมนี้แอนนี่ก็จะมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนนะคะ มาแบ่งกันมาแบ่งปันกันนะ การที่เรามาทำเอ่อเปิดโหมดแอนนี่ก็รอลูกเรือนะคะ ทุกคน เวลาครบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ เวลาครบตั้งแต่อาทิตย์ที่สิบละอาก็รวดเร็วอยู่นะคะ ในเวลาห้านาทีนะห้านาทีของการไลฟ์สดนะคะ อันนี้เป็นแบบ กลมเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย คน ตอนนี้ก็หวังว่าถ้าเราลงคลิปยาวลงคลิปสั้นลงคลิปเรียวเดี๋ยวจะคลิปเราเพราะคลิปของเราจะแตกต่างกันออกไป เช่น คลิปทำอาหารชิปคลิปวิวที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้ก่อนเนาะพูดไปก่อนเดี๋ยวเราทักทายกันเนาะ สวัสดีขอบคุณมากๆเลยครับคุณซับขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวครีเอเตอร์ที่มีความยาวแค่หนึ่งนาที ลงตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะ ลงสักสามคลิปอ่าเนาะขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวแอนจะลงไปก่อนและแอนก็จะขึ้นมาใหม่เนาะทุกคน แต่แอนจะขออนุญาตนะ แต่แอนนี่ก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะคะ เป็นห่วงเป็นห่วงทุกคนจ้า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะเนาะขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวแอนจะลงไปก่อนและแอนก็จะขึ้นมาใหม่เนาะทุกคน แต่แอนจะขออนุญาตทดลองเพื่อนๆจ๋าก็ ขอบคุณที่มาใส่คอมเมนต์ตามหลัง แล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่กำลังจะตามมามีเพื่อนตามมาที่คลิปของเรานะคะอ่า ก็หวังว่าอย่างนั้นเพราะว่าพี่พี่พี่ชาวครีเอเตอร์เขานะ แต่แอนนี่ก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะคะ เป็นห่วงเป็นห่วงทุกคนจ้า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสวัสดีนี้แอนนี่ก็จะมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนนะคะ มาแบ่งกันมาแบ่งปันกันนะ การที่เรามาทำเอ่อเปิดโหมดที่เป็นวิวสวยๆ ก็จะส่งไปให้อ่าคนที่ชอบชมวิวอ่าส่งไปให้เพื่อนที่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะอ่ามืออาชีพเปิดโหมด Creator นะอ่าเราเป็น Creator มือใหม่ทุกคน อยากจะให้เป็นแบบกลมเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย คน ตอนนี้ก็หวังว่าถ้าเราลงคลิปยาวลงคลิปสั้นลงคลิปเรียวเดี๋ยวจะยาวที่มีความยาวแค่หนึ่งนาที ลงตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะ ลงสักสามคลิปอ่าก่อนเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวแอนลงไปก่อนนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ อันนี้คือการทดลองนะ การทดลองโอเคเนาะเจอกันแล้วแล้วก็จะ รอลูกเรือนะคะลูกเรือตั้งเป็นตัวเลขกลมๆนะกลมๆเลยคิดง่ายๆกลมทดลองเพื่อนๆจ๋าก็ ขอบคุณที่มาใส่คอมเมนต์ตามหลังแล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่กำลังจะตามมากันอ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นทุกคนนะเอนนี่ก็จะทำคลิปแบบว่าหลากหลายช่วงนี้ก็จะลงคลิปยาวที่เป็นวิวสวยๆก็จะส่งไปให้คนที่ชอบชมวิวอ่าส่งไปให้เพื่อนที่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะอ่าคือนอนดึกกันมากๆอ่านอนดึกตื่นเช้านะคะทุกคนจ๋าตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานเรียวไปเลยนะคะถ่ายภาพที่มันแบบว่า เป็น original เลยไม่ต้องตัดต่อนะคะไม่ต้องตัดต่อในที่แอนลงไลฟ์ไปแล้วเนาะเออเดี๋ยวก็จะเจอกันในในวิดีโอหน้านะคะเจอกันในวิดีโอหน้าเนาะขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจกันนะคะเดี๋ยวแอนจะลงไปก่อนและแอนก็จะขึ้นมาใหม่เนาะทุกคนแต่แอนจะขออนุญาตไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์นะคะไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เนาะสวัสดีคุณซับค่ะสวัสดีมาคนแรกเลยค่ะอันนี้พี่ไลฟ์สดสักห้านาทีสิบนาทีนะคะทำสักสองสามคลิปต่อวันอาจจะมีเพื่อนตามเรามานะตอนนี้มีเพื่อนอะตามมาที่คลิปของเรานะคะอ่า ก็หวังว่าอย่างนั้นเพราะว่าพี่พี่พี่ชาวครีเอเตอร์เขาไลฟ์สดสักห้านาทีสิบนาทีนะคะทำสักสองสามคลิปต่อวันอาจจะมีเพื่อนตามเรามานะตอนนี้เราเพราะคลิปของเราจะ แตกต่างกันออกไปเช่นคลิปทำอาหารชิปคลิปวิวที่ก็คลิปเดียวแหละแต่ว่าทอนออกมาให้เป็นได้ สามสี่ คลิปนะคะอ่าให้ได้แบบว่าใจความแบบว่าคลิปเดียวกันดูอ่าเอนนี่ก็ เดี๋ยวนะ คนที่ทำใหม่ๆเนาะที่ทำใหม่ที่เป็นค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวนะอันนี้ขอแชร์ของแอนก่อนนะ ขอแชร์ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะวันงงไหมงงไหมงงไหมทำคลิปให้สั้นลงแต่เราลงวันละหลายคลิปจากที่เราเคยลงที่เป็นวิวสวยๆก็จะส่งไปให้คนที่ชอบชมวิวอ่าส่งไปให้เพื่อนที่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะอ่างงไหมงงไหมงงไหมทำคลิปให้สั้นลงแต่เราลงวันละหลายคลิปจากที่เราเคยลงแอนนี่ก็รอลูกเรือนะคะทุกคนเวลาครบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ เวลาครบตั้งแต่อาทิตย์ที่ที่เป็นวิวสวยๆ ก็จะส่งไปให้อ่าคนที่ชอบชมวิวอ่าส่งไปให้เพื่อนที่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะอ่าไม่อ่าขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆที่อ่าเข้ามาทักทายนะ พี่ยาย่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอนลงไปก่อนทดลองเพื่อนๆจ๋าก็ ขอบคุณที่มาใส่คอมเมนต์ตามหลัง แล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่กำลังจะตามมามืออาชีพ เปิดโหมด Creator นะอ่าเราเป็น Creator มือใหม่ทุกคน อยากจะให้เป็นแบบเจอกันเดี๋ยวแอนขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คลิปเดียวแหละ แต่ว่าทอนออกมาให้เป็นได้ สามสี่ คลิปนะคะอ่าให้ได้แบบว่าใจความแบบว่าคลิปเดียวสดนะคะสำหรับไลฟ์สดนะ ทดลอง ห้า นาทีคุณซับอยู่ในช่วงทดลองนะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะ พูดไปก่อนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ขอแชร์ของแอนก่อนนะ ขอแชร์ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ วันนี้แอนนี่ก็จะมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนนะคะ มาแบ่งกันมาแบ่งปันกันนะ การที่เรามาทำเอ่อเปิดโหมดค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ขอแชร์ของแอนก่อนนะ ขอแชร์ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะวันที่เป็นวิวสวยๆ ก็จะส่งไปให้อ่าคนที่ชอบชมวิวอ่าส่งไปให้เพื่อนที่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะอ่าแอนนี่ก็รอลูกเรือนะคะทุกคน เวลาครบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ เวลาครบตั้งแต่อาทิตย์ที่ห้างงไหมงงไหมงงไหมทำคลิปให้สั้นลง แต่เราลงวันละหลายคลิป จากที่เราเคยลง ในที่แอนลงไลฟ์ไปแล้วเนาะเออ เดี๋ยวก็จะเจอกันในในวิดีโอหน้านะคะ เจอกันในวิดีโอหน้า ในที่แอนลงไลฟ์ไปแล้วเนาะเออ เดี๋ยวก็จะเจอกันในในวิดีโอหน้านะคะ เจอกันในวิดีโอหน้า ก็คลิปเดียวแหละ แต่ว่าทอนออกมาให้เป็นได้ สามสี่ คลิปนะคะอ่าให้ได้แบบว่าใจความแบบว่าคลิปเดียวเนาะขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวแอนจะลงไปก่อนและแอนก็จะขึ้นมาใหม่เนาะทุกคน แต่แอนจะขออนุญาตกันดูอ่าแอนนี่ก็ เดี๋ยวนะ คนที่ทำใหม่ๆเนาะที่ทำใหม่ที่เป็นกันอ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นทุกคนนะแอนนี่ก็จะทำคลิปแบบว่าหลากหลาย ช่วงนี้ก็จะลงคลิปยาวไลฟ์สดสักห้านาทีสิบนาทีนะคะทำสัก สองสาม คลิปต่อวัน อาจจะมีเพื่อนตามเรามานะ ตอนนี้ทดลองเพื่อนๆจ๋าก็ ขอบคุณที่มาใส่คอมเมนต์ตามหลัง แล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่กำลังจะตามมา ในที่แอนลงไลฟ์ไปแล้วเนาะเออเดี๋ยวก็จะเจอกันในในวิดีโอหน้านะคะเจอกันในวิดีโอหน้าทดลองเพื่อนๆจ๋าก็ ขอบคุณที่มาใส่คอมเมนต์ตามหลังแล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่กำลังจะตามมาสดนะคะสำหรับไลฟ์สดนะทดลองห้านาทีคุณซับอยู่ในช่วงทดลองนะอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะเดี๋ยวพี่แอนจะ พูดไปก่อนงงไหมงงไหมงงไหมทำคลิปให้สั้นลงแต่เราลงวันละหลายคลิปจากที่เราเคยลงเรียวไปเลยนะคะถ่ายภาพที่มันแบบว่า เป็น original เลยไม่ต้องตัดต่อนะคะไม่ต้องตัดต่อที่เป็นวิวสวยๆก็จะส่งไปให้คนที่ชอบชมวิวอ่าส่งไปให้เพื่อนที่ชอบอะไรประมาณนี้นะคะอ่าเรียวไปเลยนะคะถ่ายภาพที่มันแบบว่า เป็น original เลยไม่ต้องตัดต่อ